ยังไงอัสลามจอนก็ชนะ ไม่ได้ดูถูกฝีมือของพันพยัคฆ์นะ เพียงแต่ว่าอัสลามจอนเนี่ย จัดอยู่ในหกยอดกุมารที่ผมได้วางเอาไว้ว่านี่คือคนที่จะไม่มีใครปราบได้ ซึ่งหกคนนี้ปะทะกับใคร ชนะแน่นอน นั่นจึงไม่ได้เกี่ยวว่าเขาไปเจอพันพยัคฆ์หรือว่าไปเจอใคร คือถ้าพันพยัคฆ์ปะทะกับคนโน้นคนนี้คนนั้นเราจะได้มานั่งวิเคราะห์กันว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะชนะ แต่ใครก็ตามที่ไปเจอหกยอดกุมารที่ผมวางเอาไว้ ยังไงก็เสร็จ การวิเคราะห์ถึง skill การต่อสู้ แน่นอนจำเป็นต้องบอกให้ชัดเจนว่า ยังไงอัสลามจอนก็ชนะ ตอนนี้สัญญายิมเปิดแล้วนะ ใครจะไปฝึกซ้อมก็ มากันได้นะครับ ก็ เนี่ยครับ ฝึกไหว้ครู ฝึกพื้นฐาน แล้วก็รวมไปถึงส่งขึ้นชกตามเวทีต่างๆ เนี่ยน้องๆสนุกสนานกันเป็นอย่างมากเลย นี่คือครูสัญญานะครับ เทรนเนอร์มากประสบการณ์ แต่ในแง่การเชียร์ปกติแล้วผมจะเชียร์พันพยัคฆ์มานานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ตอนที่ ช่วงที่ราชตะไปเล่นปัญจักศรีรัตน์ซึ่งเราก็ศึกษาคลิปของพันพยัคฆ์ผมก็เป็นอีกหนึ่งแฟนคลับ ที่ชื่นชอบการเล่นปัญจักศรีรัตน์ของพันพยัคฆ์มาเหมือนกันคือเอาง่ายๆตอนที่เขา เล่นปัญจักศรีรัตน์ที่สู้กันบนกองทรายอ่ะการชิงแชมป์แรงต่างของเขาผมดูทุกไฟต์แต่ว่าผมต้องวางเรื่องของแฟนคลับเอาไว้ก่อน แล้วก็พูดถึงทักษะการต่อสู้เมื่อเขาต้องปะทะอัสลามจอนมันเป็นงานที่ยากจริงๆคือจริงๆในหกยอดกุมารยังมีคนที่เก่งกว่าอัสลามจอนอีกนะ ยังมีอัสดุลลายังมีโอ้ที่สุดของที่สุดอย่างเคมรันนบติอีกหลายคนเลยเพราะฉะนั้นหกคนนี้ต้องระวังดีๆไม่ว่าใครปะทะ มีโอกาสแพ้สูงโอเควางเรื่องนี้ลงก่อน มาแก้เกมให้พันพยัคฆ์กันว่าจะชนะได้ยังไง อัสลามจอนมีจุดอ่อนนะคือเขาไม่ได้เหมือนเคมรันที่มีหมัดอันคมกริบอัสลามจอนชอบทุ่มหมัดแบบเคลี้ยงควายอ่ะ ทุ่มทั้งตัว ไอ้จังหวะนั้นอ่ะ ถ้าพันพยัคฆ์มองดีๆอ่ะมันมีจังหวะเคาน์เตอร์ได้อยู่เขาไม่ได้มี speed หมัดแย็บที่แบบรวดเร็วอะไรมากนะอัสลามจอน แต่จุดเด่นของเขาจะเป็นเรื่องของหลอกถีบหลอกยกขาวางหลอกยกขาวางบางจังหวะหลอกยกขาแต่ไม่วางถีบ step และ footwork เร็วยั่วโมโหพอพุ่งเข้าใส่เขาปล่อย back kick ใส่ทันทีแล้วปล่อยเร็วมากแบบไม่ต้องคิดด้วยฉะนั้นหากจะดักทางอัสลามจอนแล้วอยากเอาชนะเขาให้ได้เนี่ยเคาน์เตอร์ตอนเขาปล่อยหมัดหมัดหลังอะ หมัดหน้าคือแย็บถูกไหมตอนที่เขาปล่อยหมัดหลังดูดีๆไอ้จังหวะนั้นอะเขาโถมทุ่มทั้งตัวถ้าจับทางตรงนั้นได้ก็มีโอกาสแต่ว่า ปัญหาคือพันพยัคฆ์ไม่ใช่มวยหมัดอะดิพันพยัคฆ์ไม่ใช่เป็นพวกสไตล์แบบมวยหมัดแบบเคาน์เตอร์อะนึกออกไหมมันก็เลยจะกลายเป็นปัญหาอีก อีกวิธีหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดได้ก็คือเข้าเล่นวงใน ถามว่าอัสลามจอนมีปัญหาวงในไหมก็ใช่จริงๆนั่นแหละ แต่เขาเองก็ระมัดระวังตัวก่อนเข้าวงในได้เหมือนเขาจะรีบจัดหนักก่อนที่จะแบบโดนเข้าไปคีบ แล้วก็ อาจจะคว้าเพื่อให้รอกรรมการมาแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า หวังโบนัสนะอยากได้โบนัสอะไรเงี้ยผมคิดว่าการเข้าไปเล่นวงใน คีบกันแล้วแบบกอดแล้วรอกรรมการมาแยกอะมีโอกาสได้โบนัส ผมว่าค่อนข้างน้อย ต้องซัดกันไปเลยอะ ถึงจะมีโอกาสคว้าโบนัสผมว่านะนอกเหนือจากนั้นจุดอ่อนของอัสลามจอนอีกอันก็คือผมอยากให้ฟังเรื่องนี้ดีๆนะ นี่เป็นสิ่งที่เข้าทาง พันพยัคฆ์มากที่สุดพันพยัคฆ์เนี่ยมีพื้นฐานของ ปัญจักสีลัตแล้วเก่งปัญจักสีลัตมากเลยด้วยเพียงแต่ว่าตอนที่เขาแข่งปัญจักสีลัตผมเข้าไปดูพันพยัคฆ์จะเน้นเตะต่อย แต่ไม่ค่อยใช้ท่าทำล้ม ซึ่งโดยปกติเวลาเข้าไปฝึกปัญจักสีลัตเนี่ย ทุกคนจะล้อมวงถูกไหมล้อมวงเสร็จแล้วปุ๊บคนนี้เตะคนนู้นจับขาทำล้ม แล้วคนต่อไปที่ยืนข้างๆอ่ะเตะอีกคนนี้จับขาแล้วทำล้มแล้วคนที่ยืนข้างๆถัดไปยืนวงกลมนึกออกไหมแล้ว เตะทีละคนหนึ่งสองสามสี่จนครบเป็นวงกลมถูกไหมคนที่จับขาก็ทำล้มฉะนั้นแม้ว่าตอนแข่งพันพยัคฆ์มักจะไม่ค่อยทำล้มเน้นเตะต่อยแต่ผมคิดว่าถ้าทำล้มถ้าจับขาหลายๆท่ามันต้องเอามาใช้กับ อัสลามจอน เพราะอัสลามจอนเป็นมวยเตะ ซึ่งแน่นอนเขาได้มาจากแขนงอื่น การมีนิสัยชอบเตะ มันเข้าทางคนจับขาแต่แน่นอนว่าพอจับขาเสร็จมันต้อง สู้แบบมวยไทยมันเอาท่าปัญจักสีลัตหลายๆท่ามาใช้ไม่ได้ซึ่งพันพยัคฆ์ต้องไปคิดต่อว่าจับเสร็จทำอะไรต่อจับขาให้ได้ผมว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้พันพยัคฆ์มีโอกาส และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม